อะไรก็ได้อะนะแต่ถ้ามาดูกติกากฎหมายสัญญาต่างๆเนี่ยมันอีกเรื่องนะ
อืม
ต้องไปดูตรงนั้นนะเพราะทุกอย่างมันเป็นสัญญานะครับถ้าจะทำไงก็ต้องไปแก้กฎหมายกันใหม่ตรงโน้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ถ้าเราทำใหม่ๆเราต้องทำให้ดีใช่ไหมของเดิมก็ต้องต้องขอความร่วมมือกันอะไรกันบ้างนะช่วยเหลือกันบ้างอะไรก็พอได้ตอนนี้เนาะ
รวมไทยสร้างชาติจะลดราคาน้ำมันได้ได้ไหมคะ
นะมันพูดอีกแล้วก็เดี๋ยวก็รอรอดูแล้วกันไม่ต้องรวมไทยสร้างชาติตอนนี้นายกก็จะดูแลให้นะมากน้อยก็เดี๋ยวดูก็คุยกับท่านรองสมพงษ์มาแล้วล่ะในฐานะกำกับดูแลตรงนี้ว่าจะลดอะไรได้เท่าไหร่ยังไงเนาะแต่ก็ต้องดูว่ามันมันจะมีปัญหากันในภาพรวมหรือเปล่าแต่รับยืนยันว่าจะมีการลดให้
อืม
นะ
แต่แต่หลาย
ไม่ใช่การหาเสียงแล้วนี่นะเพราะว่าผมพูดในนามของนายกรัฐมนตรีนะ
หลายพรรคเองก็ยังมีนโยบายขายฝันเลยจะทำได้จริงแค่ไหนอย่างเงี้ย
ก็ต้องก็พวกเราก็ตรวจสอบดูสิจ้ะพวกเราตรวจสอบดูว่าให้อะไรเท่าไหร่แล้วคูณหาตัวเลขวันที่ว่ามีคนแต่ละกลุ่มเท่าไหร่แล้วคูณตัวเลขวันที่ใช้เงินเท่าไหร่
อืม
มันพอเพียงหรือไม่วันนี้เข้ามารายจะรายรับเรามีเท่าไหร่